สวัสดีครับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ 20 แล้วนะครับที่เรามาร่วมกันสร้างตัวหุ่นยนต์ขนาดเล็กร่วมกันนะครับซึ่งตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ที่เราใช้อยู่เนี่ยก็จะเป็นตัว Arduino Uno R4 Wi-Fi นะครับ อย่าง ที่ทราบนะครับจากคลิปที่ผ่านมานะครับเราทำการสร้างตัว วงจรเสมือนนะครับจริงๆตัวรถเนี่ยเราประกอบเสร็จแล้วถูกไหมครับแต่ผมก็ทำการ แยกร่าง วงจรเสมือนออกมานะครับทำการทดลองในการควบคุมมอเตอร์ซ้ายมอเตอร์ขวานะครับโดยการสั่งให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ไปข้างหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหมุนซ้ายหมุนขวานะครับอาจจะเป็นการสั่งผ่านจากตัวเฟิร์มแวร์นะครับหรืออาจจะเป็นการสั่งจากตัวจอยสติ๊กก็ได้นะครับสำหรับการทดลองในคลิปที่ 20 เนี่ยผมจะทำการเพิ่มตัว Opto Sensor ขึ้นมานะครับใส่เข้าไปที่ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับแต่เดิมเนี่ยวงจรเป็นแบบนี้ถูกไหมครับนะครับผมก็ทำการ ใส่วงจรเดิมไว้อยู่นะครับแล้วก็ใส่ตัว Opto Sensor นะครับเบอร์ LM393 นะครับเข้าไปที่ตัว Microcontroller นะครับเพื่อที่เราจะทำการทดลองต่อไปนะครับ ซึ่งตัววงจรก็ตามนี้เลยครับผมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับสังเกตว่านะครับผมเอาตัวโครงรถเข้ามาต่อเพิ่มนะครับแล้วก็ใส่ตัว Opto เข้าไป2ตัวนะครับ ต่อเข้าไปที่ ตัว Microcontroller ครับวงจรที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โดยนะครับขาไฟขากาวนะครับก็ต่อเข้าปกตินะครับต่อไฟ5โวลต์กับกาวเข้าไปที่ตัวเซ็นเซอร์ทั้ง2ตัวแบบนี้นะครับส่วนขา Data นะครับที่เป็นขา out นะครับเส้นสีเหลืองนะครับ ที่ล้อซ้ายนะครับผมจะเอาไปต่อที่ขา3นะครับหรือขา interrupt 1นะครับ ส่วนล้อขวานะครับผมเอาไปต่อที่ขา2หรือที่ขา interrupt 0เป็นแบบนี้ครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ทราบวิธีการทำ interrupt นะครับยังไม่เข้าใจว่า interrupt ทำแบบไหนนะครับผมแนะนำให้ทุกท่านนะครับเข้าไปดูคลิปวิดีโอของผมนะครับผมทำการแนะนำนะครับวิธีการใช้ interrupt นะครับสำหรับตัว Microcontroller Arduino Uno R4 นะครับทั้งหมดประมาณ 11 ตอน อยากให้ท่านเข้าไปดูก่อน เพื่อที่เราจะได้เข้าใจตรงกันว่าผมพูด ถึงในคลิปที่กำลังจะดำเนินการต่อไปเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะครับมีทั้งหมดอยู่ 11 ตอนนะครับดังนี้เลยนะครับก็ขอให้ทุกท่าน เข้าไปทบทวนแล้วกันนะครับเราจะได้สื่อสารกันเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ สมมุติว่าทุกท่านเข้าไปดูเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ต่อเลยนะครับ ตอนเนี้ยที่เราต่อกับขา2กับขา3เนี่ยจริงๆแล้วเราอยากจะใช้ interrupt ของเขานะครับ ที่ขา2และขา3ที่เป็น hardware interrupt นะครับเป็นแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความเข้าใจตัว Opto Sensor เบอร์ LM 393 ของเราก่อนนะครับ ตัว Opto LM 393 เนี่ย จริงๆแล้วอ่ะมันมีอยู่2 body คือ body สั้นกับ body ยาว body สั้นเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ 3 ขาอย่างที่เรากล่าวไว้แล้วนะครับ ก็คือขา out ขาไฟ ขากาวนะครับ แต่ถ้าตัว body ยาวเนี่ยมันจะมีอยู่ 4 ขานะครับ มันจะมีขาไฟ ขากาว แล้วก็ขา out เหมือนกันนี่แหละ แต่ที่เป็น out ดิจิตอลอีกขาหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย ก็จะเป็นขาอนาล็อกหรือขา A นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดครับต่อด้วยตัว Opto Sensor เบอร์ LM 393 เนี่ย ถ้าเป็นตัว body ยาวเนี่ย ขอให้ทุกท่านเว้นขา 3 ไว้ เราไม่ได้ใช้ เราใช้แต่ขาดิจิตอลนะครับผม แต่ถ้าใครใช้ตัวสั้นอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ชื่อเต็มๆนะครับของตัว Opto Sensor ตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Opto Interrupter Speed Detection Module นะครับ ส่วนมากแล้วเนี่ย เวลาที่เราซื้อมาแล้วเนี่ย มักจะแถมจาน disc ตัวนี้มาให้เสมอครับ ตัวนี้เราจะเรียกว่า encoder disc นะครับ ด้านใต้ของรถเนี่ย ถ้าทุกท่านดูเนี่ย มันก็จะมีลักษณะที่เป็นแบบนี้ อันนี้เป็นฝั่งมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว opto นะครับ แล้วก็มีตัวจาน disc เนี่ยต่อคั่นเอาไว้นะครับ เวลามอเตอร์หมุนหรือรถเคลื่อนที่เนี่ย ตัวจาน disc เนี่ยก็จะหมุนรอบ ตัวออป หมุนระหว่างตัว opto sensor ของเรานะครับ เป็นแบบนี้นะครับ หลักการทำงานของตัว opto sensor เนี่ยก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็น LED นะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น LDR นะครับในการรับแสงนะครับ LED เนี่ยมันจะเปล่งแสงออกมานะครับ เป็นย่านอินฟราเรด คือตามนุษย์เรามองไม่เห็นหรอก แต่ตัว LDR เนี่ยตัวตั้นเขาเรียกว่าอะไรอะตัว Opto เนี่ยมันจะสามารถ รับรู้ได้นะครับ นี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ เป็นตัว LED นะครับ ส่งแสงเข้ามาที่ตัว LDR ตัวรับแสงตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นวงจรเสมือน สมมุติว่ามีแสงเข้ามานะครับ มีแสงเข้ามาเนี่ย จะปล่อย output เป็น0ถูกไหมครับ ตัวนี้ on ปุ๊บเนี่ย ตัวนี้กระแสก็วิ่งลงกาวเลยครับ ก็เหมือนกับว่า V out เนี่ยมีศักย์เท่ากับกาวตัวนี้ ก็จะปล่อย logic 0ออกไป แต่ถ้าไม่มีแสงนะครับ ไม่มีแสงครับ ตัวนี้ก็ทำการเปิดสวิตช์ขึ้นมาครับ กระแสก็จะวิ่งจากแหล่งจ่ายนะครับ ออกไปที่ขา V out หรือพูดง่ายๆว่าปล่อย logic 1ออกมานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นจาน disc เข้ามาแบบนี้ เอาตัวนี้ก่อน ถ้ามีอะไรมากั้นมันนะครับ ถ้ามีแสงนะครับ มันจะปล่อย logic 0ออกไปนะครับ แต่ถ้าผมกั้นปิดเอาไว้ตรงเนี้ย ปิดไม่ให้แสงมันผ่านเนี่ย มันจะปล่อย logic 1เห็นไหมครับ with shield เนี่ยก็คือมีการปิด without shield เนี่ยก็คือเปิดออกไปนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมเอาตัวจานหมุนตัวเนี้ย มาหมุน รอบมันนะครับ มันก็จะติดดับติดดับติดดับสลับกันถูกไหมครับ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ผมก็จะได้ logic 101010 สลับกันอ่ะเดี๋ยวผมเปิดคลิปวิดีโอให้ดูดีกว่า เมื่อกี้ผมเข้าไปหาข้อมูลนะครับ ตัวการทำงานของตัว Opto นะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับ
Include closed-loop
ขออนุญาตเปิดคลิปวิดีโอ
processes, the VFD.
ของ
An encoder on the VFD may be used for feedback of speed.
เลียวพาเลียวพาส ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมขอปิดเสียงนิดนึงนะครับ มันจะ ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแอนิเมชันนะครับ ที่ จะให้ทุกท่านเข้าใจได้ง่ายครับ เดี๋ยวปิดตัวนี้นะครับ ฝั่งหนึ่งนะครับ จะเป็นตัวยิงแสงเข้ามานะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวรับแสงเข้ามา สมมุติว่าถ้าผมให้ล้อมันหมุนอย่างนี้นะครับ สิ่งที่ผมได้จาก output ก็คือผมจะได้ logic 1010 สลับกันถูกไหมครับ เราจะใช้ไอ้ตรงนี้แหละเป็นตัวนับ รอบของการหมุนของมอเตอร์ หรือนับระยะทางการหมุนของตัวล้อของเรานั่นเองนะครับ สิ่งที่เราได้จากตัวการกระทำ1010 แบบนี้เราจะได้มา 2 ค่าด้วยกัน ค่าแรกก็คือค่าระยะทางของตัว robot เราว่าเดินไปแล้วกี่เซนติเมตร ค่าที่ 2 เราจะได้ค่าความเร็ว ผมให้หน่วยเป็นวินาที ว่าใน 1 วินาทีเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปได้ความเร็วเคลื่อนที่ไปได้ระยะทางกี่เซนติเมตรนะครับ โอเคนะครับ ทวนนะครับ การใส่ opto sensor เข้าไปที่ robot ของเรา เราจะได้ค่าออกมา 2 ค่า ค่าแรกก็คือค่าระยะทางของการเคลื่อนที่ของ หุ่นยนต์ของเรา ค่าที่ 2 ก็คือค่าความเร็ว การเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์ของเรานะครับ ว่าเคลื่อนที่ไปแล้วกี่เซนติเมตรต่อวินาที นะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ทุกท่านก็สามารถทราบได้แล้วว่า อ๋อ ที่เราเอาวงล้อนะครับ ไปติดแล้วผ่านตัว Opto Sensor เนี่ย มันก็จะทำการให้ logic 1010 ออกมาที่ Output แบบนี้ทั้งล้อซ้ายและล้อขวานะครับผม อีกนิดนึงอันนี้อาจจะไม่ได้สำคัญมากแต่เล่าให้ฟังนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยตัว Opto เพียวๆนะครับ ตัวหัวอ่านมันเพียวๆเนี่ย เวลาที่มันอ่านข้อมูลออกมาแล้วเนี่ย มันไม่ได้ข้อมูลที่เป็น logic 1010 สวยๆ แบบนี้หรอกครับ มันจะได้ข้อมูลที่เป็นแบบนี้ครับ ที่มี noise โผล่เข้ามาด้วยครับ เนื่องจากแสงบางทีเนี่ยเวลามันยิงผ่านไปเนี่ยมันเกิดการ disperse เกิดขึ้นถูกไหมครับ มันอาจจะมีแสงบางแสงที่ลอดผ่านรู อื่นเข้ามาด้วย หรือว่า จุดมืดมันอาจจะมืดกว่าที่ตัวก้านมืดเนี่ยทับไว้นะครับ มันก็อาจจะมีแสงที่เล็ดลอดผ่านไป เพราะนั้นตัว logic เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นรูปสวยๆ แบบนี้ครับ มันจะเอาไปผ่านวงจร op amp นะครับ ที่ทำหน้าที่เป็นตัวเปรียบเทียบนะครับ ในการปัด ปัดสัญญาณให้เป็น 1 และเป็น 0 ในคาบเวลาที่ต่างกันเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้เราจะเรียกว่า comparator นะครับมันก็จะปัด ตรงนี้ให้เป็น 1 0 1 0 สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่สัญญาณ input จริงๆ เป็นแบบนี้ครับ ตัว comparator ก็จะปัดให้เป็นตัวเส้นสีส้มแบบนี้ อันนี้ อาจจะไม่สำคัญนะ แต่ก็เล่าให้ฟังเฉยๆครับ เอาเป็นว่าสรุปว่าเวลาที่มันผ่านโมดูลนะครับ ชุดนี้ครับที่มันมี op amp อยู่ด้านในเนี่ย สัญญาณมันจะออกมาเป็น logic 1010 สลับกันเหมือน คลิปวิดีโอที่ผมเปิดให้ทุกท่านดูแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะเอาตรงเนี้ย ไปทำการคำนวณระยะทางคำนวณความเร็วของตัว รถนะครับ โอเค เราจะไปคำนวณได้ยังไง เอาเบื้องต้นก่อนนะครับคำนวณระยะทางนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด สไลด์ของผมนะครับคำนวณระยะทางคำนวณยังไงครับ คือตัวจาน disc นะครับ ที่เราเอาไปแทรกไว้ ระหว่างตัว opto sensor นะครับ รูของมันเนี่ย ถ้าท่านทุกท่านนับดูนะครับ มันจะมีทั้งหมด 20 รู 1 2 3บางท่านอาจจะมีมากหรือมีน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ ผมอยากให้ทุกท่านนะครับ ลองนับรูสล็อตของจาน encoder disc ของท่านดูนะครับ ว่ามีเท่าไหร่ แต่ของผมเนี่ยมีอยู่ 20 นะครับ ตามนี้เลยครับ เอาแบบนี้ก่อน สมมุติว่าถ้าผมอยากจะรู้จำนวนรอบ ว่าไอ้รถของผมเนี่ย หมุนไปแล้วกี่รอบ จุดแดงตรงนี้ผมให้เป็นจุด mark รอบนะครับปึ๊บเนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่ามันหมุนไปแล้ว1รอบ หรือมันหมุนไปแล้ว2รอบ เราจะรู้ได้ยังไงครับ วิธีการง่ายมากเลยนะครับ ถ้าผมเอาจาน disc มา1จาน แล้วเจาะรูแค่รูเดียวนะครับ ผมนั่งนับตัวรอบผ่านตัว clock ที่เข้ามาในไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ1ตัวแบบนี้ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมอยากจะรู้จำนวนรอบ ของการหมุนของมอเตอร์เนี่ยว่าหมุนไปแล้วกี่รอบผมจะเอา1มาหารครับ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น ตัว คือใน1รอบเนี่ยมันจะปล่อย clock ออกมา1ลูกถูกไหมเพราะฉะนั้นผมเอาจำนวน clock ทั้งหมดเนี่ยมาหารด้วย1ผมก็จะรู้จำนวนรอบของมอเตอร์ที่ทำการวิ่งไปถูกไหมครับ เช่นเดียวกันครับ สมมุติว่าผมเจาะ2รูแบบนี้ครับ ใน1รอบเนี่ยผมจะได้จำนวน clock ที่ออกมาจากตัวโมดูล opto ของผมเนี่ย2ลูก ถูกไหมครับ ลูกแรกก็คือลูกนี้ พอมาอีกครึ่งหนึ่งผมจะปล่อยไปอีกลูกหนึ่งเพราะฉะนั้นใน1รอบเนี่ยผมจะได้ clock ออกมา2ลูก ถูกไหมครับ เอาใหม่ผมเจาะ4รูแบบนี้ ใน1รอบเนี่ยผมจะได้ clock ออกมาทั้งหมด4ลูก ผ่านไอรูที่ทำการปล่อยแสงเข้าไป enable ตัวทรานซิสเตอร์เพื่อที่ทำให้มันปล่อย clock ออกมาเป็นแบบนี้4ลูก เพราะนั้นผมจะเอา4ไปหารจำนวน clock ผมก็จะได้จำนวนรอบออกมาถูกไหมครับ หรือถ้าผมมี 8 รูแบบนี้ ถ้าผมอยากจะรู้ว่ามันหมุนไปแล้วกี่รอบ ผมต้องเอา 8 ไปหารจำนวน cog ผมถึงจะได้จำนวนรอบออกมาถูกไหมครับ ดังนั้นสรุปง่ายๆเลยว่าถ้าผมอยากจะรู้จำนวน cog ที่วิ่งในจานดิสของผมซึ่งมีอยู่ 20 รูเนี่ย ผมต้องเอา 20 ไปหาร ผมจะได้จำนวนรอบของการวน 1 รอบนะปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยครับปึ๊บมาถึงตรงเนี้ยมันจะนับ cog ได้ประมาณ 20 ลูก ผมก็เลยเอา 20 ไปหาร ผมก็จะได้ออกมาเป็น 1 ถูกไหมก็คือ 1 รอบ 40 ลูกก็ 2 รอบ 60 ลูกก็ 3 รอบ 80 ลูกก็ 4 รอบ เพราะนั้นผมจะใช้จำนวน cog ตัวนี้แหละมาหาร 20 ผมก็จะได้จำนวนรอบมันออกมานะครับโอเค พักไว้ก่อน ตอนนี้เรารู้แล้ว เราได้จำนวนรอบออกมาแล้ว สิ่งที่เราจะทำก็คือว่าใน 1 รอบเนี่ยครับ การหมุน 1 รอบของเขาเนี่ย ถ้าผมเอาจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะหมุน 1 รอบเนี่ย ที่มีจานดิสแปะอยู่ตรงนี้ด้วยนะ นับจำนวน cog ให้ผมเนี่ย ใน 1 รอบเนี่ย มันเคลื่อนที่ไปกี่เซนติเมตรครับ วิธีการง่ายที่สุดเลยครับ ในการหาระยะทางที่มันเคลื่อนที่ว่าไปกี่เซนติเมตรนะครับ หาเชือกมาสักเส้นหนึ่งครับ มาทำการวัดรอบตรงนี้เลยครับ ตรงนี้ครับ ผมจับไว้ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ผมใช้เป็นสายไฟนะนี่เป็นนี่ครับ ในการเคลื่อนที่1รอบเนี่ย ตัวรถผมเนี่ยเคลื่อนที่ไปได้เท่านี้ครับ ผมก็เอาตลับเมตรมาหาเลยครับ ว่าวัดดูเลยครับ ได้เท่าไหร่ ผมวัดแล้วด้วยนะครับ ได้ประมาณ 22 เซนครับ นั่นเลยแสดงให้เห็นว่าในการเคลื่อนที่1รอบนะครับ ผมสามารถรถตัวรถนะครับ ไม่ใช่ผมนะครับ ตัวรถจะเคลื่อนที่ไปในระยะทางประมาณ 22 เซนครับ จริงๆมัน 21 เซนกว่าๆผมวัดแล้วมันได้ 21 เซนกว่าๆนะครับ แต่ผมปัดให้เป็น 22 เซนเป็นแบบนี้ครับ แต่ถ้าท่านใดนะครับขี้เกียจมาหานะครับ คือต้องหาเชือกใช่ไหมมาวงรอบล้อรถแบบนี้ครับ มันก็มีสูตรหาเส้นรอบวงถูกไหมครับ เส้นรอบวงก็คือ2 พาย r ถูกไหมครับ พายก็ 3.14 นะครับ2นะครับคูณ 3.14 แล้วก็คูณตัวรัศมีของตัวล้อรถนะครับ อยู่ที่ประมาณ 3.5 เซนนะครับ ก็คูณไปก็จะประมาณ 22 เซนเหมือนกัน หรือสรุปได้ว่า ปล่อย cog ไปทั้งหมด 20 ลูก ตัวรถจะเคลื่อนที่ไปประมาณ 22 เซนก็ได้นะครับ เป็นแบบนี้ หรือพูดง่ายๆว่า ใน cog หนึ่งลูกเนี่ยคือเคลื่อนที่จากรูซี่หนึ่งไปยังซี่หนึ่งนะครับ cog หนึ่งลูกนะครับ จะ รถจะเคลื่อนที่ไปทั้งหมดนะครับเอา 22 นะครับ คือจำนวนระยะทางที่รถเคลื่อนที่ไปครับ 22 เซนครับ หารรูครับ ได้เท่ากับ 20 เซนครับ ได้ 1.1 เซนครับ หรือพูดง่ายๆว่า ถ้ามีการเคลื่อนที่นะครับ จากรูนี้ไปอีกรูหนึ่งครับ ตัวรถจะเคลื่อนที่ไป 1.1 เซนติเมตรนั่นเอง นะครับ เราก็จะรู้ระยะทางการเคลื่อนที่ของรถได้ นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อน เอารู้ระยะทางก่อนว่าเรา มีวิธีการคำนวณหานะครับ ระยะทางของรถได้อย่างไรนะครับ โดยอาศัยตัว Opto Sensor ร่วมกับตัว Encoder Disc ตัวนี้นะครับ สำหรับการทดลองหน้านะครับ ผมแนะนำนิดนึงนะครับ ก็คือตัวแปรที่จะใช้เก็บจำนวนรูของจานดิสตัวเนี้ยผมให้ชื่อว่า number of slot หรือ no slot นะครับ no เนี่ยย่อมาจาก number นะครับ number of slot นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับผม แล้วตัวแปรอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ number of cog นะครับก็คือจำนวน cog ทั้งหมด ที่ไมโครคอนโทรลเลอร์รับได้จากตัวรูตัวนี้ ตัว opto sensor opto ตัวนี้นะครับผมนี่เลยนะครับจำนวน cog ที่ปล่อยเข้ามาที่ขา interrupt นะครับปึ๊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 บเนี่ยได้กี่ลูกแล้วเนี่ยมันจะเอามาเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า number of cog หรือ no cog ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวแปรตัวแปรหนึ่งก็คือ round distance นะครับ ก็คือระยะทางในการเคลื่อนที่ของล้อ 1 รอบ ว่ามีระยะทางเท่าไหร่ของผมเนี่ย22 เซน แต่ของท่านเนี่ยกี่เซนเนี่ยท่านต้องวัดเอาเองนะครับจำนวนรูของท่านมีกี่รูท่านต้องนับเอาเอง ซึ่งจะไม่เหมือนผม นะครับ อยากให้ทุกท่านลองมานับดูนะครับว่ามีกี่รูนะครับ แล้วก็ตัว round distance เนี่ยท่านก็ทำง่ายๆอย่างผมนี่ก็ได้นะครับ เอาเชือกนะครับมา วัดรอบล้อแบบนี้ครับ ตรงกลางล้อนะครับ แล้วก็ จับมาว่ามันยาวกี่เซนก็เอาตลับเมตรวัดเลยครับ ว่ามันได้กี่เซน ง่ายๆแบบนี้ก็ได้ครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็คำนวณจากสูตร2 pi r ก็ได้ครับ ค่าก็ ไล่ๆกันไม่หนีกันเยอะนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไป การทดลองหน้าเลยครับสำหรับการ หาระยะทางของการเคลื่อนที่ของรถนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวว่ากันต่อคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ